ผมก็เห็นเราไล่กัน่านี้เพราะว่าแต่ละคนบ้านด้วยพร้อมยุ่บ้านพร้อมยุงสามไนยุ่งมีสี่มาว่ายรกหังมือมีสองข้อสองข้องเป็นของของน้องอีกห้อนงเป็นของพี่ของลุงละ